ดวงชะตาของชาวราศีกันย์รางวัลที่1เข้ามาแล้ว จะรออะไรล่ะ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนางฟ้ามาให้โชค ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาของท่านกำลังจะพลิกแพลงเปลี่ยนแปลง แปรผันไป ในปี 2567 จะมีการยื้อแย่ง โชคลาภต้องสู้กันนะ ท่านอย่าคิดว่าโชคลาภจะเข้ามาแบบโดยง่ายๆ โดยที่ท่านไม่ออกไปสู้กับเขาเลย ต้องสู้กันนิดนึงนะครับ เข้าไปยื้อแย่งเลขท้าย2ตัว เลขท้าย3ตัว อย่าไปกลัวสินะครับ ไม่ใช่ท่านจะไม่สู้จิตใจห่อเหี่ยวชีช้ำกะหล่ำปี นะครับ รู้สึกย่ำแย่ รู้สึกอึดอัด ชีวิตมันอะไรจะขนาดนั้น ห่อเหี่ยวและโชคลาภจะมาได้ไง นะครับ นางฟ้าเทวดาต่างๆ เขาก็ชอบคนสดใสร่าเริง เขาชอบคนเสียงดัง มีอำนาจบารมี จิตใจแช่มชื่นแต่ว่าไม่พูดหยาบคายนะ ทำจิตใจให้แช่มชื่นราบรื่น ทำแต่คุณงามความดี เดี๋ยวรางวัลที่1มา เงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาของท่าน ท่านอาจจะรู้สึกเศร้าเพียงสั้นๆ โชคชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และท่านจะฮึกเหิม อย่างม้าพยองนะครับ ท่านต้องรู้สึกว่าตัวเองฮึกเหิมก่อนนะ คนจะถูกรางวัลใหญ่ต้องฮึกเหิมก่อนนะ ไม่ใช่จิตใจห่อเหี่ยว นับย่ำแย่หรือว่าลืมไปว่าตัวเองกำลัง นะครับจะมีโชคนะครับ ต้องเป็นในลักษณะที่ว่าไม่ได้ตั้งใจเกินไป ไม่ได้ถดถอยเกินไป มันต้องอยู่ในเกณฑ์พอดีพอดี ท่านเคยได้ยินกันหรือไม่ โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เงินทองรางวัลที่1เข้ามา แต่ดวงชะตาโดยรวมแล้วถือว่าดีมากในต้นปี กลางปีผสมเร็จรับทรัพย์รวยโชค ท้ายปีแช่มชื่น ข่าวดีมาตลอดทั้งปี ดวงชะตาท่านโหดรวยแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาของท่านจะมีข่าวดี หนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความแข็งแกร่งอำนาจบารมีวาสนาหนุนนำตัวท่าน ปีนี้ปีเฮงอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาบังเกิด ข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะทำอะไรก็ต้องมีการสังสรรค์รื่นเริงนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรต้องให้มีความสุขก่อน อย่าเพิ่งตึงเครียด ไต่ตองให้รอบคอบกับปัญหาต่างๆ ความจิตใจอ่อนอ่อนโยนอ่อนนุ่ม จะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีเกิดขึ้น เรื่องวิวาการงานการงานการเงิน มีอะไรเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง ลึกซึ้งลึกลับ ซ่อนเงื่อน โชคชะตาของท่านจัดแจงตามแบบแผน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นหนุนนำดวงชะตา ดวงชะตาในช่วงนี้อาจจะมีจิตใจที่อ่อนโยน องค์พญาครุฑหนุนนำดวงชะตา ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ทำอะไรแล้วให้มีอำนาจปีนี้ต้องใช้อำนาจเข้าข่มอย่าใช้ความโหดเหี้ยมอำมหิตไม่ได้ ทำอะไรต้องใจเย็น ต้องเปลี่ยนแปลงพลิกผันอำนาจบารมีวาสนาการชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นแต่ต้องมีอำนาจ มีอำนาจด้วยการหนุนนำดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โชคลาภเงินทองบารมีการยืนหยัดต่อสู้เป็นเรื่องปกติ ดวงชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง การนอนไม่หลับเกิดขึ้นในโชคชะตาทำให้กระวนกระวาย นะครับหายาหอมมารับประทานหรือว่าดมนะครับจะได้ผ่อนคลาย ข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้วสิ่งดีๆจะบังเกิดหนุนนำในโชคชะตา ดวงชะตาของท่าน รู้สึกว่ามันจะต้องเจอปัญหาต่างๆให้แก้แต่ว่าโอกาสการแก้เนี่ยมีน้อย นับ1 2 3ท่านต้องรีบแก้ให้จบ ถ้าไม่จบ นะครับท่านจะทำยังไงดีล่ะเพราะว่ามันเป็นติดกรรม แต่ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงแรงเกิดขึ้นท่านจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านดวงตกถังข้าวสาร คนเกิดวันจันทร์ตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาไม่ใช่เพื่อนเล่น เป็นคนมีบุญกุศลวาสนามาเกิด ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ความแข็งแกร่งบังเกิดในโชคชะตา ธุรกิจการงานการเงินจะร่ำรวยพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ชะตาชีวิตตกตำแหน่งความร่ำรวย แสงสว่างบังเกิดขึ้นกับท่านเมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลาจะรวยใครก็ฉุดไม่อยู่ เทวดาฟ้าดินดึงเอาไว้ก็ดึงไม่อยู่เพราะว่าบุญกุศลวาสนาไม่มีใครสู้ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาปัญหาต่างๆมีเอาไว้แก้มีเอาไว้เพื่อปะทะ ใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่าน ท่านจะสามารถต่อสู้ต่อกรกับเขาได้ ในโชคชะตาจะมีข่าววิวาเข้ามาเรื่อยๆทำให้รู้สึกว่าตนเองเมื่อไหร่จะแต่งกับเขาบ้าง ด้วยบุญกุศลวาสนา ความจิตใจที่แช่มชื่นของท่านเป็นคนออบอ้อมอารีเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่ให้แล้วไม่คิดหวังผลตอบแทน แต่ให้ไปกับใครก็บ่งบอกถึงโชคชะตาทำบุญกับคนไม่ขึ้น การต่อสู้ประหัตประหารกับใครบางคนบ่งบอกถึงโชคชะตาที่มีอำนาจบารมีวาสนา การที่ท่านรู้สึกความตั้งมั่นเอาจริงเอาจังแต่บางครั้งก็รู้สึกท้อถอย ที่ท่านรู้สึกท้อถอยบ่งบอกถึงชะตาชีวิตตกตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในเรื่องปัญหาทางภาวะจิตใจ แต่ยังไงก็แล้วแต่อยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีคนที่เข้ามาเป็นศัตรูกับท่านจะแพ้พ่ายอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม สิ่งต่างๆบังเกิดในโชคชะตาท่านจะรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ข้าไม่ใช่เพื่อนเล่นเอง กับปัญหาต่างๆเรื่องโชคร้ายจะไม่เข้ามา ถ้าท่านรู้สึกฮึกเหิมด้วยอำนาจบารมี เริ่มประดิษฐ์ประดอยตั้งแต่ชะตาชีวิตเริ่มต้น เป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จข่าวดีจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งการพิฆาตต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เขาเรียกว่าแย่งกันรวย ดวงชะตาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาเปิด จิตใจห่อเหี่ยวปัญหาต่างๆปราบศัตรูหมู่มารพิฆาต อสูรต่างๆที่เข้ามากลับมาลายหายไปสิ้นดวงดาวร้ายได้ออกไปเยือกย้ายได้ออกไปหมดแล้ว ส่องหาแต่ดวงชะตาให้เปิด ทำคุณงามความดีเข้าไว้ และท่านจะเจริญรุ่งเรืองสิ่งต่างๆที่ท่านประดิษฐ์ประดอยล่องลอยและรอคอยมานานแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มเข้ามาทำให้ท่านเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตเริ่มได้รับเงินทองเริ่มได้สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชะตาชีวิตเริ่มมองเห็นสิ่งที่ใช่ การที่ท่านมองอะไรบางอย่างมองเห็นอนาคต ท่านจะได้ค้นพบหรือจะได้เจอครูบาอาจารย์ ปู่ฤาษีตาบัวปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีทันอกทันตาทันใจปู่ฤาษีนารอดปู่สิงห์สมิงพราย สายยานเกี่ยวกับปู่ฤาษีจะเข้ามาส่องเสริมหนุนนำดวงชะตาท่าน โชคชะตากำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางให้ดีมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้า สิ่งต่างๆจะทำให้ท่านรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ จะรออะไรล่ะ ก็ขอบารมีปู่ฤาษีพ่อแก่แม่ตา ขอบารมีอำนาจท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด เพียงแค่อะไรบางอย่างมาขัด แสงส่องลงมาเป็นเศรษฐีแล้ว แค่เป่าทีเดียวก็รวย เป่าทีเดียวก็ปัง รุ่งโรจน์ประสมเร็จสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ สุขสมสมหวังดังใจหมาย พลิกชะตาชีวิตหน้ามือเป็นหลังมือ ดวงชะตาตกตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ การสับสนงงงวยจะเริ่มคลี่คลาย เริ่มจะมองเห็นอะไรบางอย่าง ท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้าและอ้อมเอา อย่าทำอะไรตรงไปตรงมาเพราะว่าจิตใจของท่านเด็ดเดี่ยวหาญเอาอะไรเป๊ะๆชอบอะไรเป๊ะๆไม่ชอบบิดพลิ้วไม่ชอบคดโกง ชอบอะไรตรงไปตรงมาด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะมีเงินทองมากมาย ปีนี้จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเงินทองตกตำแหน่งนะครับเงินไหลมา เขาเรียกว่าทุ่งข้าวเหลืองอร่ามต้นไม้พิงอยู่ด้านหลังหัวใจพองโตห่านคู่เกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะได้ริเริ่ม นะครับเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด ชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานมีแต่ข่าวดีนะครับชะตารวยเงินแสนเงินล้านเงินแสนจะเข้า นะครับเงินแสนจะค่อยๆทยอยเข้ามาอาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่แต่ว่าเงินแสนมันก็ไม่น้อย ชะตาชีวิตของท่านเข้ามา ทำให้ท่านจิตใจเริ่มฮึกเหิมแข็งแกร่ง ปราบศัตรูหมู่มารให้พังพินาศใครก็มายุ่งเกี่ยวกับตัวท่านท่านอาจจะรู้สึกว่าข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งนั้น แต่ความรู้สึกภายในใจลึกๆอาจจะรู้สึกน้อยใจ น้อยใจว่าสิ่งนั้นที่เราได้มามันน้อยเกินไป เงินก้อนนี้ที่ได้มามันน้อยเกินไปทำไมไม่เยอะกว่านี้นะ มันอาจจะรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นในโชคชะตา การจัดแจงตามแบบแผนประเพณีจัดแจงตามวัฏจักรฮวงจุ้ย นะครับซ้ายเสือขาวนะครับซ้ายมังกรขวาเสือขาวจัดแจงให้เกิดความมั่นคง และท่านจะร่ำรวยเป็นอย่างมากที่สุดเจริญรุ่งเรืองทันทีทันใดดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งขอความช่วยเหลือใครไม่ได้เลย ให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยตัวท่านเดียว ท่านจะทำอะไรท่านต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าที่ตัดสินใจบางครั้งมันก็มีผิดพลาดบ้างต้องทำใจ